สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เนี่ยก็ ก้าวนะฮะพาเพื่อนๆมาบุกย่านทองหล่อนะฮะมาถึงทองหล่อทั้งทีเนี่ยเราก็ต้องมาตามหาอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมฮะเพราะทองหล่อเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องร้านอาหารญี่ปุ่นที่เยอะมากๆนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยก้าวพาเพื่อนๆมาที่ทองหล่อซอย9นะฮะพามาค้นหาร้านอาหารญี่ปุ่นนะฮะร้านนี้เนี่ยเป็นร้านลับมากนะฮะเป็นอาหารญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะฮะชื่อว่าร้านมิมาตะนะฮะรสชาติอาหารญี่ปุ่นเป็นแบบไหนบรรยากาศที่ร้านจะเป็นยังไงฮะตามเคยนะฮะก็ต้องติดตามก้าวเข้าไปดูด้านในร้านนะครับขอบอกเลยฮะว่าร้านนี้เนี่ย คนญี่ปุ่นแท้ๆครับ โอ้โห เข้ามาในร้านมิมาตะแล้วนะฮะ ตอนแรกเนี่ยผมเดินเข้ามาก้าวแรกเนี่ยนึกว่าอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ เพราะว่าบรรยากาศร้านนี่ เหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆฮะ แล้วเจ้าของร้านเนี่ยก็เป็นคนญี่ปุ่นด้วยนะฮะ ร้านมิมาตะเนี่ยเปิดมากว่า 20 ปีแล้วนะครับ โอ้ดูร้านนี่ค่อนข้างขลังมากๆนะฮะ แล้วก็เมนูเนี่ยผมบอกได้เลยว่าหลากหลายมากๆ ราคาเนี่ยย่อมเยา ผมไม่เชื่อนะฮะว่าร้านอาหารญี่ปุ่น ดั้งเดิมเนี่ยอยู่ในเขตทองหล่อจะราคาแค่นี้เหรอครับ ราคาเนี่ยเขาสตาร์ทกันแบบ 150 200 300 แบบโอ้ราคานี่แบบค่อนข้างถูกมากๆนะฮะอย่างผมยกตัวอย่างนะอย่างนี้ฮะ ปลาย่างฮะ150 บาทเอง เนี่ยแล้วก็ผมก็นี่สั่ง ปลาชิมาฮอกเกะนะครับ ก็ราคาไม่แพงเลยฮะก็มีทั้งพวก เทมปุระก็มีนะครับ แล้วก็พวก ของทอดปิ้งย่าง มีค่อนข้างหลากหลายแล้วเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูเมนูนะฮะว่าเมนูเนี่ยมีอะไรน่าทานบ้างแล้วก็ราคาเป็นไงบ้างนะครับ เป็นไงบ้างครับผมถ่ายเมนูให้กับเพื่อนๆดูนะฮะเชื่อไหมครับว่าเมนูเนี่ยเยอะหลากหลายแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ส่วน portion เนี่ยจะใหญ่ขนาดไหนรสชาติจะเป็นไงนะครับก็วันนี้ผมมีสั่งหลายเมนูมากๆนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้กับเพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเมนูนี้นะฮะคือต้นหอมต้ม ราดซอสมิโซะนะครับมาถึงนี่เราต้องคนก่อนนะคลุกเคล้าเองนะฮะเหมือนว่าเราผัดในกระทะของเราเองนะครับ
เฮ้ยจานนี้บอกเลยว่ามันเด็ดมากทุกคนใครไม่มากินคือเสียชาติเกิด อันนี้คือเมนูหมูสามชั้นตุ๋นดูความดึงๆของมัน เขาว่าควรค่าทุกแคลอรี่ที่กินนะคะ เราก็เลยต้องมาโดน แต่อยากบอกเลยว่าด้วยความเด็ดอันนี้นั้นเราจะไม่แย่งกัน เราก็เลยสั่งสองจานไปเลยจ้า
บอกได้เลยนะครับเมนู สามชั้นตุ๋นเนี่ยนะครับรสชาตินี่แบบเหมือนเราทานแบบที่บ้านนะครับ เป็นแบบรสชาติแบบบ้านๆมากๆนะแล้วก็อร่อยหอม นุ่มแบบเปื่อยเลย เปื่อยจนถึงหนังนะฮะเข้าปากปุ๊บละลายยุ่ยเลย วันนี้บอกเลยว่าไม่กลัวอ้วน เมนูจานที่3นะครับไม่นานเกินรอคอยนะครับ นี่ ปลากระพงชุบแป้งทอดนะครับ เมนูง่ายๆ basic นะครับ เต้าหู้ก้อนโตๆแล้วก็ย่างนะฮะ ส่วนถัดมาเนี่ย ปลาซันมะนะฮะ ปลามาจากญี่ปุ่นนะฮะ import มาเลยครับเดี๋ยวมาลองเต้าหู้ย่างเลยหน่อยสิ เป็นแบบเมนู basic นะครับ เต้าหู้ขาวย่าง
ไม่เอาคนละครึ่งไหม
มันคือเต้าหู้ทอดแล้วย่างนะภาษาญี่ปุ่นคืออาสึอาเกะยากินะครับว้า มีกองเชียร์อยู่ข้างหลังนะครับเมื่อกี้ได้ชิมแล้วนะก็กรอบนอกนุ่มในแล้วก็หอมซอสที่ราดมาก อาสึ ยาเกะอาสึอาเกะยากิ สุดยอด ปลาหมึกผัดเนยนะครับ
จานนี้เป็นเมนูที่น่าสนใจมากนะคะ มันคือข้าวผัดทาคานะ แต่ว่า ingredient ของเขาเนี่ยคือข้าวผัดร้อนๆที่มากับผักดอง แล้วก็ไอ้ขาวๆเล็กๆเนี่ยคือ ปลาข้าวสาร ยังไม่ตายดิ้นได้
ด้านหน้านี่คือปลาชิมาฮอกเกะย่างนะครับ เป็นปลาจากญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็ก้างเยอะไปนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราต้องดึงก้างออกกันนะครับ เวลาเราจะทานปลาชิมาฮอกเกะนะฮะ เราต้องดึงก้างออกเป็นแบบนี้ก่อนเลยนะครับ ดึงแบบยาวๆนะครับ นี่เพราะว่าก้างมันค่อนข้างเยอะนิดนึง นี่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยก้อนโตๆเลยครับปลาแดงตากแห้งย่างนะฮะ เป็นแบบ เมนูหน้าแรกเลยนะครับ ไม่สั่งนี่ถือว่ามาไม่ถึงร้านนี้นะครับ ดูเนื้อเถอะหนามาก เดี๋ยวเราต้องมาลองชิมเข้าปาก
ขนมหนึ่งเดียวของร้านนี้นะคะ และหนึ่งในดวงใจเราด้วยมันคือโมจิ โมจิอันนี้เนี่ยนะเขาเป็นแป้ง แล้วก็ คลุกอยู่กับผงถั่วเนาะซึ่งผงถั่วเนี่ยก็คือลายล้อมรอบด้านแล้วก็มีน้ำเชื่อม มาแบบนี้เลย น่ากินปะล่ะดูดูดูมันดึงดึงได้ด้วยดึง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 
วันนี้บอกได้เลยนะฮะว่าอิ่มมากนะฮะเหมือนแบบเรามาญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ ก็เจ้าของร้านยังเป็นคนญี่ปุ่นเลยนะฮะบรรยากาศร้านนี่เหมือนเราทานอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยนะฮะอันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะฮะส่วนอาหารเนี่ยเป็นรสชาติอาหารแบบ กลมกล่อมลงตัวมากนะเมนูที่ผมชอบที่สุดเลยคือ ปลาชิมาฮอกเกะย่างนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับคนไหนมีโอกาสมาแถวทองหล่อซอย 9เนี่ยร้านนี้มิมาตะ รับรองไม่ผิดหวังราคานี่สมเหตุสมผลมากนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย